สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นชุดเด็ดสองตัวเน้นๆของฮานอยปกตินะคะ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ผลของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานผลรางวัลออก เจ็ดเก้าสาม แล้วก็ล่างออก หนึ่งแปด นะคะ สังเกตว่าคู่ชุดที่เราได้วิเคราะห์ไว้ให้นะคะ ก็เข้าไปที่ล่างวงกลมไว้คู่ชุด หนึ่งแปด นะคะ ก็เข้าไปที่ล่าง ส่วนคู่ชุด เก้าสาม เป็นสองตัวบนนะคะ เรามีสาม แต่ว่าไม่มีเก้ามาประกบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เรานำมาวิเคราะห์ว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะคะสำหรับเริ่มกันตั้งแต่ตัวเลขคงที่กันก่อนนะคะ ตัวเลขคงที่ก็เข้าไปที่สามนะคะ ก็เข้าหนึ่งหลัก ส่วนเลขเด่นจากห้าสูตรนะคะ ก็เข้าไปที่สาม เมื่อวานนี้เราได้วิเคราะห์อีกแบบหนึ่งให้เน้นเฉพาะคงที่มานะคะ ก็ทำให้เราไม่มีเก้านะคะ พลาดเก้าไป เนื่องจากว่าเก้าเนี่ยไม่ได้เป็นเลขที่อยู่ในสูตรนะคะ แล้วก็เวลาที่เราประกบเป็นคู่ชุดสองตัวบน ก็ไม่ได้ใช้เลขเก้ามาประกบคู่ให้นะคะ ก็ทำให้พลาดไปสำหรับการวิเคราะห์เมื่อวานนี้ ส่วนสำหรับตัวเลขตำแหน่งซ้ำนะคะ จากสูตรก็คือเข้าสามอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นสูตรที่มันสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อวานเราเด่นสามอยู่ แต่ว่าทำให้ตัวเลขเด่นคงที่สูตร B นะคะ ไม่มีสาม ถ้าสูตรนี้มีสาม มันจะทำให้สามยิ่งเด่นขึ้น มันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้มันเด่นสี่ตัว เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ก็เข้าไปแค่ตัวเลขสามนะคะ ที่เป็นเลขเด่น ส่วนสูตรดับเมื่อวานนี้เลขดับจากสถิติก็คือดับสามนะคะ ปรากฏว่าหลุดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็คือสามมานะคะ แล้วก็เลขดับจากสูตร ก็คือเลขห้า อันนี้ห้าไม่มาจริงนะคะ ในส่วนของเลขดับจากสถิตินะคะ เมื่อวานนี้มันดับสาม แล้วก็สามหลุดนะคะ ดังนั้นวันนี้เลขดับจากสถิติค่อนข้างแน่นอนว่าจะไม่มาจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อจากการวิเคราะห์ของวันนี้กันนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ ตัวเลขที่เรานำมาวิเคราะห์วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เลขคงที่นะคะ ก็คือ แปด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สาม เลขคงที่นี้จะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือสองตัวของผลสองตัวบนนะคะ แล้วก็เลขคงที่นี้สถิติเราใช้เก็บสถิติตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ จนถึงปัจจุบันก็เดินดีเดินยาวมาตลอดนะคะ แล้วก็เพิ่งหลุดไปวันเดียวก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ที่ผลรางวัลออก หกสองศูนย์ ซึ่งเลขท้าย สองศูนย์ ก็ไม่มีคงที่นะคะ ก็หลุดไปแค่วันเดียว ถือว่าตัวเลขคงที่ก็เดินดีอยู่นะคะ ต่อมาเรามาดูเลขเด่นจากห้าสูตรนะคะ ก็วันนี้เลขเด่นจากห้าสูตรรวมมาแล้วนะคะ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ แปด สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หก ศูนย์ สาม ตัวเลขเด่นทั้งห้าสูตรนี้เนื่องจากว่ามารวมห้าสูตรนะคะ ทำให้ตัวเลขกระจายสำหรับวันนี้นะคะ เป็นตัวเลขกระจายมีครบทุกหลักเลย แต่ว่าสังเกตว่าเราจะ แบ่งเป็นสองเซตนะคะ เซตแรกคือเน้นว่าคงที่อย่างน้อยจะต้องมาหนึ่งตัวนะคะ ส่วนถ้ารวมกันทั้งหมดแล้วจะจะต้องมาครบสองตัวบนนะคะ ในแต่ละวันสูตรเดียวกันวิธีการคำนวณเหมือนกันจะได้ตัวเลขจำนวนหลักที่ไม่เท่ากัน แล้วแต่บางวันนะคะ ว่าตัวเลขจะได้อะไรบ้าง แต่ว่าเราเป็นสูตรเดิมที่คำนวณเหมือนเหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะนำตัวเลขนี้นะคะ มาเทียบกับเลขคงที่ เนื่องจากว่าตัวเลขในสูตรวันนี้มีจำนวนหลักที่มากทำให้ตัวเลขคงที่ชนกันทุกหลักเลยนะคะ ก็จะได้เลขชน แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สาม นะคะ สำหรับตัวเลขที่ไม่มีอยู่ในสูตรก็คือ สอง เก้า ห้า ศูนย์ เราจะดึง สอง เก้า ห้า ศูนย์ มาไว้เลยนะคะ เพื่อจับเป็นคู่ชุดสองตัวบน เริ่มแรกนะคะ เราจะจับคู่ชุดสองตัวบน โดยใช้ตัวเลขที่ชนสีแดงนี้นะคะ มาประกบกับเลข สอง เก้า ห้า ศูนย์ ก็จะทำให้ได้คู่ชุดดังนี้นะคะ สังเกตว่า คู่ชุดทั้งหมดที่เราให้นะคะ ในส่วนที่เราวงกลมเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายทีหลังนะคะ จะสังเกตว่าไม่มีคู่ชุดที่มีเลขศูนย์นะคะ เนื่องจากว่าเลขดับจากสถิติก็คือศูนย์ แล้วก็เลขดับจากสูตรก็มีสองหลักก็คือสองกับศูนย์นะคะ เนื่องจากว่าศูนย์ชนกันสองครั้ง เราก็วิเคราะห์ว่าตัวเลขศูนย์วันนี้น่าจะไม่มาเลย ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้จับให้ทุกคนนะคะสำหรับตัวเลขศูนย์วันนี้ ต่อมาเรามาดูตัวเลขตำแหน่งซ้ำจากสูตรนะคะ ได้เลข แปด สอง สี่ เก้า เราจะนำตัวเลขนี้มาเทียบกับตัวเลขชนของห้าสูตรนี้นะคะ ก็ชนกันที่ แปด สี่ ต่อมาค่ะ เลขคงที่สูตร B วันนี้ได้ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า แปด นะคะ นำมาเทียบกับตัวเลขชนของห้าสูตร ก็จะชนกันที่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก นะคะ สังเกตเห็นว่าเมื่อจับตัวเลขมาชนกันแล้วตัวเลขที่ชนมากที่สุดตอนนี้ก็คือ แปด กับ สี่ นะคะ ดังนั้นเราจะนำ แปด กับ สี่ กับ สี่ มาประกบคู่ชุดกับ เจ็ด หนึ่ง หก นะคะ เมื่อประกบคู่ชุดกันแล้วก็จะได้คู่ชุดเพิ่มมานะคะ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หก แปด สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก แล้วก็ สี่ สาม นะคะ แปด สี่ นี้ในส่วนของ แปด กับ สี่ มันชนกันมากที่สุดเราจับเป็นคู่ชุดเผื่อมันจะมาด้วยกันนะคะ ต่อมาตัวเลขที่ ที่เหลืออยู่นะคะก็คือ เจ็ด หนึ่ง หก สาม เราจะนำตัวเลขดังกล่าวนะคะ มาจับเป็นคู่ชุดให้ทุกคนก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม แล้วก็คู่ชุด หก สาม ด้วยนะคะ ทีนี้เราได้หมดแล้วนะคะ คู่ชุดทั้งหมด เดี๋ยวปรับหน้าจอนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดทั้งหมดนะคะ ที่เราได้วิเคราะห์ในวันนี้ แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างมีโอกาสมาสำหรับคู่ชุดทั้งหมดนะคะ ทีนี้คู่ชุดจะมีจำนวนหลักที่จะมีจำนวนชุดที่ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นคู่ชุดเด่นให้นะคะ เลขดับจากสูตรนะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่คือสูตรเราไม่ได้จับให้อยู่แล้ว ส่วนเลขดับจากสูตรตัวเลขสองนี้นะคะ สังเกตว่าสองเราจะไม่ได้วงกลมไว้ให้เนื่องจากว่าติดดับนะคะ แล้วก็นอกนั้นตัวเลขที่เราวงกลมก็เน้นไปที่ชนแปดกับสี่ ดังนั้นเราจะวงกลมคู่ชุดที่มีแปด คู่ชุดที่มีสี่นะคะ เน้นว่าเป็นวงกลมสีแดงนี้สำหรับตัวเลขที่ชนมากที่สุด ส่วนตัวเลขที่เราไม่ได้วงกลมแต่ mark เป็นขีด mark ไว้นี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่มีโอกาสถือว่าเป็นเด่นรองแล้วกันนะคะ ก็มีโอกาสมาแล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่ติดดับนะคะ ในส่วนของตัวเลขที่ขีด mark นี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการคำนวณสูตรทางสถิติแล้วก็การวิเคราะห์นะคะ ถ้าทุกคนชอบแนวทางแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราลงให้ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะ เราจะลงเวลาให้ไม่ตรงกัน แล้วก็เราจะมีสรุปหวยของฮานอยให้ แล้วก็วันจันทร์กับวันพฤหัสมีหวยลาวให้ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มียอดซับถึงพันคนแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนกด Subscribe ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบแนวทางแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่ชอบแนวทางเดียวกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากขอให้ทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ